จำได้เนาะที่เผาหน้าธนาคารธกสสาขาจันดีที่นครศรีธรรมราชอะค่ะเป็นผู้หญิงที่พกถุงน้ำมันสีฟ้ามาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเดินวนไปวนมาสักพักเทราดแล้วจุดไฟเผาพึบประตูด้านหน้าเสียหายหมดตามจับได้แล้วคาบ้านเลยเขาเป็นหญิงสติไม่ดีไปดูตอนจับเขาหน่อยค่ะ
วางมีดวางมีดวางมีด ทิ้งเลย ทิ้งมีดวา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 งมีด
ไม่ไม่ไม่ เปิดประตู ว่างว่างว่าง
ไม่มีอะไรนะ
มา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 
ไม้งามนี่สุดยอดจริงๆใครเป็นคนแรกที่ออกแบบออก คิดสิ่งนี้มานี่เออ
นวัตกรรมเลยนะเนี่ย
เออ ไม้งามนี่สยบคนคลั่งได้จริงๆแล้วเจอคนนี้สติไม่ดีนะคะอมรสุขอายุสี่สิบแปดแต่ก่อเหตุนี่อาญาแผ่นดินเลยนะวางเพลิงเผาทรัพย์แบบนี้ค่ะ ป่วยจิตเวชนะคะคาบ้านเลยค่ะไปหลบซ่อนปิดประตูปิดหน้าต่างกว่าที่จะบุกจับได้แบบนี้เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้าเดี๋ยวค่อยๆเล่าย้อนหลัง <laughs> เขาต้องมีแบบเล่าไปข้างหน้าเนาะอันนี้เล่าย้อนหลัง <laughs> เอาตอนคาคาบ้านก่อนจับได้คาบ้านก็คือที่นาบอนนครศรีธรรมราชนะคะ อ่ะเราเริ่มย้อนหลังละภาพกรอบขวานี่คือย้อนหลังเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน เห็นไหมคะถุงที่ไปซื้อน้ำมันจากปั๊มเราสัมภาษณ์เด็กปั๊มมาแล้วเด็กปั๊มบอกว่าก็มาซื้อปกติไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะหลังจากนั้นมีคุยกับแม่ลูกที่นั่งตรงบันไดสักพักหนึ่งแล้วแม่ลูกเดินหนีค่ะเพราะมองว่าผู้หญิงคนนี้บ้าจากนั้นเริ่มแกะถุงพลาสติกละ นะคะเริ่มแกะถุงแล้วก็ราดอยู่ที่หน้าแบงก์ธกสค่ะ แล้วก็จุดไฟจริงๆสติเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาน้ำมันเปื้อนตัวเขาเอาทิชชู่เช็ดตัวก่อนนะ เออถ้าบ้าจริงจะแบบเฮ้ยจุดไฟเลยแต่เนี่ยพอมีสติบ้างเห็นไหมคะเช็ดตัวเสร็จก็เอาทิชชู่นั้นจุดไฟแล้วก็ทิ้งลงหน้าแบงค์เลย
แล้วก็รีบวิ่งออกไปเลยนะ
จริง
ไฟมันลุกมาที่ตามตัว
ใช่ค่ะแล้วก็ตามจับอยู่สองวันนะคะจับได้แล้วกรอบซ้ายนี่คือนาทีที่จับกุมค่ะ ก่อนจะจับย้อนไปอีกก่อนที่จะแบบเอาไม้งามไปจับเธอได้เนี่ยนะย้อนไปอีกขังตัวเองอยู่ในบ้านเลยนี่กรอบซ้ายนะคะเราเพลย้อนหลัง เออพยายามจะงัดประตูเข้าไปเพราะรู้ว่าขังตัวเองอยู่ในบ้าน เจ้าตัวเองก็บอกเข้ามาสิเข้ามาสิจะเผาบ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่บุ่มบามมีการทำยุทธวิธีต่างๆแล้วเช่นเชิญญาติเชิญแม่ในวัยแก่ชราอายุแปดสิบเอ็ดมากล่อมลูกสาวคุยกันชั่วโมงก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องค่ะ ทำทีทำท่าจะออกก็ไม่ออกสักทีนะคะสุดท้ายตำรวจต้องปีนแล้วค่ะ ปีนแล้วก็นี่เข้ามาในบ้านตัวบ้านได้แล้วนะคะแต่ว่าเจ้าตัวขังอยู่ในห้องนอน ตอนแรกปิดประตูหน้าบ้านเลยเข้าบ้านไม่ได้ก็งัดงัดเข้าไป เอาตัวเองไปอยู่ในห้องนอนแล้วกำมีดไว้ อ่าก็จู่โจมไม่ได้ใช่ไหมผีผลาไม่ได้เดี๋ยวเกิดฟันเจ้าหน้าที่หรือแทงตัวเองอันนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ พยายามแล้วเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะพอจับเธอได้นะคะก็เลยถามว่าแรงจูงใจคืออะไรทำไมต้องเผาธนาคาร นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูสภาพตอนที่ถามนะคะ นี่ตอนเข้าไปได้แล้วพร้อมไม้งาม เนี่ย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 สภาพเออเบอร์หน้าเราจะไม่เห็นเนาะอากัปกิริยาเป็นยังไง คือเขาบอกว่าตาแข็งตาแข็งสีหน้าไร้ความรู้สึกนั่งนิ่งเลยนิ่งเป็นก้อนหินเลยอะค่ะนิ่งเลยนิ่งนิ่งนิ่งเลย ไม่เป็นไรพอนิ่งอย่างนี้พาไปโรงพักฉวาง สอบปากคำเบื้องต้น ตำรวจสายสืบ ก็คุยกับเธออะเธอตอบว่ายังไงบ้างเอาจริงไม่ค่อยให้ความร่วมมือไม่พูดกับตำรวจแม้แต่คำเดียว ตำรวจก็เลยต้องขอให้คุณยายแปดสิบเอ็ดซึ่งเป็นแม่ของเธอเนี่ย มาคุยหน่อย นี่ยายมาละ โอ้ยายก็แก่เฒ่านั่งข้างลูกสาวค่ะ แม่ถามให้หน่อยสิ ทำไปทำไม แม่ถามก็ไม่ตอบค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ตอบไม่ให้ข้อมูลปิดปากเงียบเลย จนกระทั่งบ่ายสองตัดสินใจส่งเธอไปที่พนักงานสอบสวนสอบปากคำต่อ ก็แบบจะให้ลุกก็ไม่ลุก นั่งตัวแข็งทื่อเป็นก้อนหินแบบนี้ค่ะ ตำรวจทำยังไงพยุงขึ้น ลุกจ้าแม่ลุกจ้า ตำรวจผู้หญิงนะคะ
อ่า
เออเดี๋ยวจะดราม่าอีกว่าตำรวจไปเหมือนกับล่วงเกินตำรวจผู้หญิงเป็นคนพยุงค่ะ นะตำรวจผู้หญิงพยุงแล้วนะออกจากเก้าอี้อ่านั่งตัวแข็งทื่อเดินตัวแข็งทื่อ
พี่น้อยใจ พี่น้อยใจ ไปจุดไฟเขา
ตัวตึงค่ะตัวตึงของจริง
เพื่อ
จอไม่สัมภาษณ์ดูซิว่าพูดไหมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
รับแล้วมาคืนได้นอนไหม
ไม่โอเคเลยนะไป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  ไปไป แต่เรื่องนี้ก็ไม่โอเคนะ
พี่น้อย
ก็เจ้าก็มาดีอยู่นี่
แล้วปันปื้อ แล้วปัน พี่น้อยใจไปไป ระวังรถ ได้นะ เอาพี่น้อยใจไปจุดไฟเขาอะคะปันปื้อก็เบียร์ไม่ได้หรือว่าปันปื้อพี่น้อย อืมรับแล้วมาคืนได้นอนไหม ฮะ พี่พี่น้อยไปจุดไฟเข้าใส่อะคะ พี่น้อยไปจุดไฟเข้าใส่อะคะหรือว่าก็เบียร์ไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรกับ
ไม่ตอบนักข่าวพูดคนเดียวเลยนะคะเอาถามแม่ละกันแม่ เล่าซิลูกแม่นี่ยังไงเนี่ย โอ้ยตอนเธออายุสิบเก้าปีไปทำงานเป็นช่างเสริมสวยตอนนั้นปกติทุกอย่างนะไปเข้ากรุงเทพทำงานเป็นช่างเสริมสวยจากนั้นก็เหมือนเจออุบัติเหตุ ซึ่งระหว่างนั้นก็คือแต่งงานอยู่กินกับผู้ชายคนนึงแล้วก็เลิกเลิกกันไปหลังจากเลิกกับผัวเนี่ยแหละป่วยจิตเวช เป็นมานับถึงวันนี้ก็ยี่สิบเก้าปีแล้วแม่ว่า ลูกก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวที่นครศรีธรรมราชซึ่งแม่อยู่สุราษฎร์ธานีคำถามคือทำไมไม่อยู่ด้วยกันคือลูกอะเวลาอาการกำเริบก็จะอาละวาดใส่แม่ไล่แม่ออกจากบ้านแม่ก็เลยต้อง คือหอบสมบัติไปอยู่กับลูกอีกคนที่สุราษฎร์ธานี นะคะยังดีว่าแม่มีลูกหลายคน แล้ววันนี้ลูกสาวที่เป็นจิตเวชก็อยู่บ้านที่นครศรีธรรมราชคนเดียวเลยค่ะ ตอนไปก่อเหตุก็คงจะเครียดแหละไม่แน่ใจว่ามีปัญหาเรื่องเงินทองหรือเปล่าเพราะว่าถามว่าทุกวันนี้อยู่กินด้วยเงินแบบไหนอยู่กินด้วยเงินบัตรผู้พิการจากธนาคารธกส แล้วก็รู้ว่า สามสี่ วันก่อนเนี่ยแหละค่ะไปกดตังค์ที่ เอ ที เอ็ม สาขานาบอนแต่ว่าไม่ได้เงิน แล้ววันเกิดเหตุไปที่สาขาจันดีก็กดตังค์ไม่ได้อีกประกอบกับป่วยจิตเวชก็เลยก่อเหตุแบบนี้อ่ะเราไปตรวจเช็คธกสหน่อยว่าเงินที่ เอ ที เอ็ม จำได้ไหมคะที่เธอไปวนเวียนหน้าตู้กรอบขวา วนเวียนวนเวียนเหมือนจะกดแต่ไม่กดเนี่ยค่ะมันเกิดอะไรกันขึ้นเช็คแล้วนะคะ ผู้ป่วยคนนี้เป็นลูกค้าสาขาจันดีกับสาขานาบอนก็เลยวนเวียนไปที่สองสาขานี้ไปจบที่สาขาจันดีแล้วไปกดตังค์ปรากฏว่าครั้งแรกเอาครั้งล่าสุดละกัน ครั้งล่าสุดมีเงินติดบัญชีอยู่สองร้อยเก้าบาทแล้ว สองสาม เดือนก่อนไปกดสองร้อยออกมาแล้ว เหลือติดบัญชีเก้าบาท
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าไปกดอีกทีนึงเนี่ย เงินมันไม่ออก
ใช่
เพราะปกติมันต้องออกมาอย่างต่ำก็คือแบงค์ร้อยใช่ไหม
เออ
แบงค์ห้าสิบใช่ไหม
แบงค์ห้าสิบยังมีไหมเนาะ
คือบางแบงค์เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
เนาะ
ก็ออกมาอย่างต่ำสุดก็คือแบงค์ร้อยเก้าบาทไม่ได้ต้องไปถอนที่ธนาคารอย่างเดียว
แบงค์ร้อย ใช่อาจจะเป็นปมทำให้โมโหและเผาราดธนาคารสันนิษฐานล้วนๆเลยนะคะเพราะเจ้าตัวไม่พูดเลยอะค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
โอ้ยนะ
อืม
ถอนเงินไม่ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นด้วยก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะหลายๆเรื่องรวมๆกันนะ
อืม